บอกสองคน
เหนื่อยกล้านะตะเล็กตะเป็กปอง
ตัวเล็ก
ไหนค่ะพี่ตะไคร้คะเชิญค่ะ
เชิญครับตัวเล็กสเปคปองขาวอวบปรบมือดังๆให้เธออีกครั้งโอ้ย 5,200 แล้วเบิร์จะดู ไม่คงใส่ไม่ดูแล้วคอนเสิร์ตลาบานูนอะไรเนี่ย รอ
โอ้ยทุกคนไม่ได้รู้มาก่อนเลยนะว่าวันนี้พี่ปองจะแบบนู่นนี่นั่น
เป็นประคองแบบประคอง
ประคองหน่อยประคองหน่อยเป็นสุภาพบุรุษหน่อยค่ะเป็นสุภาพบุรุษหน่อย่
นี โอ้ยสวยเลยเธอสวยมากนั่งได้แล้วโชว์แต่แขนทำไม ฮึบฮึบฮึบ
นั่งเราค่ะพี่
ฮึบฮึบจะได้ไม่อวบเกินไป
ส้มค่ะนั่งค่ะ
นั่งเถอะเชิญครับ โอ้โห เชิญนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวยเลยโอ้ใครอะไรไม่รู้เนี่ยจะสวยก็ต้องแคปอยู่แล้ว
ทุกคนยิ้มหน่อยค่ะพี่ส้มขา
สวย
ยิ้มไม่เหมือนเราเจอกันบ่อยๆ
นี
พี่สะใภ้ดิ่ฉันสวยมากทุกคนน่ารักมาก
น่ารักคนพิมพ์น่ารักน่ารักเลย
จริงสวยมากดิฉันบอกเลย
ตอนนั้นไปใต้
ค่ะ
ผู้โดยสารจะนั่งริมทางไหมคะ ผู้โดยสารตั้งครรภ์เหรอคะ พี่ส้มตอบเลยในใจ
อย่า อำพี่สะใภ้หนูสิ
ไม่จริงๆเจ้าหน้าที่แบบจริงจังผู้โดยสารจะนั่งติดทางเดินไหมครับผู้โดยสารตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ ต้องตอบกูอ้วน อวบอวบพี่ชอบอวบอวบน่ารักน่ารักไหมฮะหน้าคล้ายกันไหม
น่าคายมาก
เสือเขาแคปไปลงข่าว
พี่ส้มขาสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมอ่ะ
สัมภาษณ์ได้เลยครับนิดนึงพูดดังๆเวลาพี่เราสั่งจังเลยให้พี่พูดดังโอ้โหหมี
สัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ
คิดยังไงถึงเลือกพี่หนูคะ เขาจริงๆที่เวลาเขาอยู่กับพี่ส้มเขายังไงบ้างคะที่คนอื่นไม่รู้
อย่างนี้ก่อนคนจะบอกอุ๊ยเวลาพี่เล่นมุกกับใครอุ๊ยพี่ปองสนุกจังเลยอาจารย์สมปองสนุกอิจฉาคุณส้มจังเลยต้องตลกแน่ๆต้องมีความสุขทั้งวัน นี่คือสิ่งที่คนอื่นคิด ความเป็นจริงคือ
ชอบกวนค่ะชอบดุ
เออ <laughs> ชอบกวนชอบทำไมไปดุพี่สะใภ้ล่ะคะ
เป็นกวน คืออย่างนี้บางทีนั่งอยู่ด้วยกันเขามองรถอีกคันหนึ่งมา ต้องเป็นผู้หญิงขับแน่เลยอ่ะ เอ๊ะหรือว่าผู้ชายเขาจะไปไหนนะ เอ๊ะเดี๋ยว เพื่อ ต้องรู้ไหมว่าใครขับรถคันนั้นเขาไปไหนรู้ทำไม เขาบอกเอ้า
ที่ พี่ปองบอกหนูว่าที่ต้องทำทุกวันคืออะไรนะคะเมื่อกี้หนูจำไม่ได้
มันเป็นเบิ้ลปทุมราชนะนั่นน่ะ นี่
ที่เรา
นิดนึงพี่แซวหนึ่งล่าสุดพี่แซวไอ้เบิ้ล อาจจะใช้คำแรงหน่อยเบิ้ลมึงไม่อ่านไม่ตอบกูมึงไม่รักกู แหมมึงไม่สัมภาษณ์กูนะตอนเป็นพระมึงบอกจะไปหากูมึงก็ไม่ไปเนี่ยมึงไปเอาไปออกรายการเนี่ยอยากสัมภาษณ์มั่งเลยเนี่ย มึงไม่รักกูกูอะไรเงี้ย สักพักไอ้เบิ้ลตอบมา ผมเพิ่งลงจากเวทีคอนเสิร์ต ผมนอนผมเพิ่งตื่น และผมจดจำพี่ในพระมหาสมปองตลปุตโตซึ่งผมมีสิทธิ์ที่จะไปเวนั้น พี่ปองใจเย็นๆครับอาจารย์มหาใจเย็นๆครับ ไอ้เบิ้ลมันตอบมาโอ้โหพี่หยอกพี่หยอกพี่แซวเฉยๆก็เลยตอบไปอ่ะ
อ๋อ
ส้มนะเมื่อกี้ถามอะไรส้มนะถามว่า
หนูจะถามว่าอ้าวหนูขออนุญาตถามว่า พี่ชายหนูมีอะไรที่ มัดใจพี่ส้มได้ครับพี่ส้มพูดนิดนึงอ่ะพูดนิดนึงก่อนไป
นิดเดียวนิดเดียวก่อนจะไปดูคอนเสิร์ตรัฐธรรมนูญ
อย่าเพิ่งถองกันค่ะอย่าเพิ่งถองกันค่ะนิดนึงค่ะนิดเดียวค่ะ
ขออีก50ชุดแล้วตอบฮะตอบไปเถอะตอบไปสั่งไปกดตะกร้าไปก็ได้
<laughs>
ตอบว่า
พี่ส้มมาต้องฝึกนะเพราะว่าพี่ส้มต้องหนีออกรายการไม่ได้แน่นอนยังไงก็คุยแซบโชว์เร็วๆนี้เขาเอาไปนั่งแน่นอนเตรียมได้เลย
พี่ไม่ค่อยอยากออกรายการแล้วอะออกแต่ช่องเราคุยกับน้องงี้ได้ไหมสบายใจกว่าพี่ขี้เกียจไปเตรียมตัว เอางี้10ชุดตอบเลย10ชุดตอบเลยช่วยกันกด10ชุดตอนนี้ตอบเลยได้ไหมตั้งเงื่อนไขนี้ถือว่าเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปไหม ไม่นะ1ชุดแล้วอะ
พี่ส้มพี่ปองน่ารักยังไงคะ
ตอบเลยครับ
มองไม่ถูก
เฮ้ยตอบจริงใจ ดุแต่จริงใจ พูดในสิ่งที่เป็นจริงแล้วก็ เหมือนจะเจ้าชู้นะแต่ว่ารักจริง
เออ <laughs> เขินมากพี่ส้มเหมือนแบบเหมือนตอนเนี้ยเอวเหลือศูนย์แล้วนะตอนเนี้ย
บิดเหรอหรือยังไงเอวเหลือสูงเลย
ไม่ใช่ ก็แบบ เขินจนแบบบิดจนแบบเขินไงเขินจนแบบ
อะไรนะแล้วก็ อ่ะก่อนนอนเราต้องทำไงเฮ้ยมันจะปิวไหมถ้าหอมแก้มกันเนี่ยมันปิวไหมมันอะไร
หอมแก้มไม่น่าปิวค่ะหอมแก้มไม่ปิว
ไอเราเรียกว่าหอมแก้มไม่ได้มันจะปิวอย่างเงี้ย ก็จะอารมณ์แบบอ่ะก่อนนอนแล้วแต่ใครจะหอมแล้วแต่ใครจะหอมอาจจะเป็นพี่หอมหรืออาจจะเป็นส้มหอมเนี่ยซึ่งวันนี้น่าจะเป็นพี่แหละอ่ะสมมติเรานอน5 ทุ่มเนี่ย จริงๆเนี่ย5 ทุ่มจะ คูปองจะมาอีกนะจริงๆแล้ว
หนูจะแคปแล้วพี่ปองเร็วหนูจะแคปแล้ว
เอามาดีๆนิ่งๆดีๆเพราะว่าเขาซื้อเอาอีกสัก100 ชุดได้ไหมครับ
โอ้โห
เราไม่รู้ละคอนเสิร์ตละมนุนคอนเสิร์ตละมนุนเดี๋ยวเราไปตามดูที่อื่นอ๋อน้องเขารอส่ง ไม่เป็นไรคอนเสิร์ตจบก็ให้เราไปส่งรถเตรียมกลับ
ให้หน้าใกล้ๆกันก็พอค่ะมีคนบอก
นะ อ๋อตรงนี้สมมติจะนอนอย่างเงี้ยปุ๊บก็
บอกว่าปิวเขาบอกไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยมันจะปิ้ว
เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวค่ะได้แล้วค่ะหนูได้รูปแล้ว
อ้าว
หนูแคปไปแล้ว
น่ารักไหมน่ารักไหมจริงๆ
อะไร
แฮร์รี่รู้มาปีกว่าๆ2 ปีแล้วใช่ไหมแต่ไม่พูดใช่ไหม เก็บความลับให้พี่ใช่ไหม
แต่พี่ส้มตัวจริงเป็นคนสุขุมมากแล้วก็เหมาะแล้วค่ะที่จะอยู่ข้างพี่ปองนะคะจากการที่หนูเจอพี่ส้มเวลาทำงานคือพี่ส้มเขาเป็นบุคลิกที่เหมาะที่จะดูแลพี่ปองอะค่ะเขาจะแบบดูเป็นการเป็นงานแล้วก็ดูเป็นผู้หญิงที่สุขุมเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม จบ
โอเคก็อย่าลืมนะอาจจะไลฟ์ไม่ได้ทุกวันเดี๋ยวมันจะ hard sell ไปก็เดี๋ยวเจอกันเรื่อยๆแล้วก็สงสัยต่อไปต้องมานั่งด้วยกันล่ะพี่เคยบอกดุพี่จังเลยพี่กดแต่มันผิดกดแต่นี้เมื่อกี้กดออกเลยพี่โดนดุนั่นแหละ อะไรเงี้ยก็เฮ้ยมาทำเองบ้างซิอะไรเงี้ย นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะแล้วก็ สาวๆก็อย่ามาแอนตี้ผมนะแบบว่า มีแฟนแล้วไม่อุดหนุนหรอกเฮ้ยอุดหนุนเธอผมจะได้มีเงินล้านแต่งแล้วก็จะได้เลี้ยงสมปองน้อยในอนาคตคุณอยากเห็นสมปองน้อยเติบโตมาอย่างสมบูรณ์แบบไหมล่ะอย่างมีความสุขไหมล่ะเหมือนแพรรี่น้อยก็เดี๋ยวไปฝากน้ำเชื้อไว้แล้วก็มีไข่มีอะไรก็มีลูกได้นะรอลูกมาแข่งกันดีไหมเอามาวิ่งเล่นด้วยกัน
ลงเพจแล้วนะ
ฮะ
ตอนนี้น่าจะลงเพจ
มึ งลงเพจแล้วเหรอ ไอ้นี่ ไปแพรรี่
อะไรยังไม่ได้ลงเลยมันอยู่รูปมันอยู่ในเครื่องนี้
ครับโอ้ยอย่าลืมนะครับผมจะมีเงินล้านแต่งหรือเปล่าแล้วจะมีมันต้องสำรองอีกสัก300,000ในการจัดงานไงมันต้องสัก1.3 ล้านแหละ ก็อย่าลืมอุดหนุนผมแล้วก็
ทุกวันนี้ให้ว่าที่ภรรยาเก็บเงินหรือยังคะทุกวันนี้
ใช่ครับ คือพี่เคยจะต้องจอดรถเสียค่าจอดรถ50
อ๋อ
บาทพี่ไม่มีตังค์อ่ะ
แล้ว
ไปพูดเลยไปตะวันแดงแล้วเขาบอก50 บาทครับไอ้ไดหันหน้าหาพี่อาจารย์มี50 บาทไหมไอ้ไดก็เหมือนกันชะตากรรมเดียวกันบอกไม่มี แล้วอาจารย์อ่ะกูก็ไม่มีก็เลยบอกไปเก็บรถคันหลังนะพี่ส้มขับมาพี่ชื่อสมปองนะอันนั้นก็ชื่อส้มก็ให้เขาจ่ายให้ด้วยก็เป็น100 2 คันอะไรเงี้ยอารมณ์นั้นแล้วอ่ะตอนนี้ วันที่จะโอนนะที่เป็น QR code ก็จะเป็นชื่อเขาแหละ เป็นชื่อเขา ผมต้องบอกชื่อจริงนามสกุลจริงไหมเดี๋ยว
<laughs> อ่ะแบตหมดแล้วทุกคนแบตหมดแน่นอน
ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนอย่าลืมแล้วเรา ลงไลฟ์แล้วเขาก็ยัง สั่งได้ใช่ไหม
ก็ตะกร้ามันก็จะหายไปนอกจากพี่ปองทำคลิปแล้วก็ปักลิงก์ตะกร้าค่ะทำคลิปในช่องแล้วก็ปักลิงก์อีกทีนึง
งั้นได้เลยครับวันนี้ผมทำคลิปที่ไร่ชาจุยฟงแล้ว2คลิปเลยเดี๋ยวผมเอาลงแล้วก็อย่าลืมกดสนับสนุนหน่อยนะครับถ้าวันไหนผมถึงร้านมีเงินแต่งแล้วผมก็จะรีบมาแจ้งให้ทุกคนทราบว่าทุกคนมีส่วนร่วมใน การแต่งงานของผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านไม่งั้นก็ไม่น่าจะมีเงินแต่งงานหรอกพ่อตาแม่ยายก็น่าจะไม่ยกให้ถ้าเราไม่ทำตามคำพูดเนาะขอบคุณทุกท่านแล้วก็อย่าลืมสั่งนะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับรู้สึก5 ทุ่มเนี่ยมันจะมีอะไรคูปองเข้ามาอีกแต่ว่าเราไม่ได้ไลฟ์แล้วในคลิปมันไม่มีคูปองใช่ไหมหรือมีก็ได้
น่าจะมีมั้งคะหนูไม่มั่นใจแต่ว่าต้องลงคลิปแล้วปักลิงก์ตะกร้านะคะมันจะได้
รู้สึกว่า ทีมงานบอกว่า5 ทุ่มเนี่ยคูปองน่าจะมาอีกจาก200 บาทจะเหลือ180 บาทจาก200 บาทก็ซื้อนะครับได้คุ้มขนาดนี้นะครับสบู่2ก้อนแล้วก็ เซรั่ม ไฮยา
ชิ้น
2 ขวด2ชิ้นนะครับแล้วก็มีครีมหน้านุ่มอีกข้างหน้าเนี่ยครับเดี๋ยวต่อไปหน้าผมแล้วก็หน้าว่าที่ภรรยาผมนี่ ก็จะนุ่มก็จะอุ้ยพร้อมจะเป็น เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ถ้าใครผ่านมาทางเชียงของเชียงรายแวะเข้ามาเลยโดยไม่ต้องให้ผมเชิญนะครับผมเชิญไว้เลยก็กินข้าวหม้อแกงหม้อจากฝีมือชาวบ้านห้วยเม็งนะครับแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดกะเพรา ผัดไทยที่ผมเตรียมไว้นะครับแล้วก็ข้าวจี่อารมณ์กินผมชอบกินข้าวจี่ก็แวะทานด้วยกันอ๋อมีรถแห่ด้วยนะครับเชิญไผ่พงศธรถามทางนี้เลยเดี๋ยวค่อยไลน์ไปหาน้องอีกทีหนึ่งแล้วก็เผื่อมีศิลปินคนอื่นก็เดี๋ยวว่ากันนะครับใครคิดค่าตั๋วก็บอกมาใครไม่คิดอยากจะมาเที่ยวพักผ่อนปีใหม่แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับมหาสมปองนะก็เชิญได้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันเรื่อยๆอย่าลืมอุดหนุนสินค้าแล้วก็ตอนนี้เริ่มบอกมีงานเข้ามาก็มีงานเข้ามาจริงนะแพรรี่ขอบคุณกับการกระตุ้นแบบอย่าขายของอย่างเดียวขายของด้วยอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆก็กำลังมีรีวิวอะไรเข้ามาขอบคุณ สินค้าที่จะมาให้รีวิวด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรครับช่วงนี้ก็เก็บเงินแต่งงานอย่างเดียวแล้วก็ถ้ามีโอกาสอนาคตเหมือนเดิมที่ช่วยสังคมได้ให้ทุนนักเรียนได้ถ้ามีเงินมากพอก็
รับงานคู่เลยค่ะหนูว่าผมว่าสปอนซื้อ งานคู่ในคลิปที่แบบมีคลิปแบบคู่กันกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นสินค้าสำหรับงานคู่หนูว่าคนซื้อ
สาธุ โอ้ย แม่ ปลาอินทรีแล้วก็กาแฟแพรรี่จะซื้อนะ กาแฟแพรรี่น่าจะได้นะ จ้างพี่เถอะน้องรวยกว่าพี่แล้วตอนนี้รวยกว่าเยอะด้วยจ้างพี่เถอะ 5,000พี่ก็ไปแล้ว10,000
20,000
อุ้ยได้เลยสิ ส่งมาแล้วกาแฟแพรรี่แล้วพี่จะ
20,000แต่ต้องเอาพี่ส้มมาให้หนูนั่งสัมภาษณ์
ได้อุ้ย30,000ได้ไหมถ้าขนาดนั้น จับมือ30,000จับมือ
ได้เลย30,000ก็ได้
โอ้โหมันรวยอยู่แล้วอ่ะ30,000นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหาวัน
เอา วันไหน อันนี้แคปไว้ถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายวิดีโอบันทึกไว้เขาจะให้เรา30,000เป็นทุนก้อนแรกก้อนที่2ต่อจากก้อนวันนี้ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับไปดูอะไรกันเลย
ถ้ามีเบบีเมื่อไหร่หนูให้100,000
โอ้โห
รับขวัญหลานก้อนแรกเลยหนูให้คนแรกเลย100,000 บาท
ขอบคุณค่ะขอบคุณสิ เดี๋ยวพี่เร่ง ไอ้คืนนี้ไม่ได้สิพี่ต้องแต่งงานก่อน
ทุก คนจำคำพูดดิฉันไว้นะทวงได้ตลอดเลยทวงได้ตลอดเวลาเลย
โอ้เนี่ยน้องมันรักจริงเลยนะ กูรักมึงไฮเล่ร้องไห้ดีไหม
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตจริงใจที่จะพูดกูมึงกับน้องรัก
เออ
ขอบคุณที่ support
ก็ต้องหายเด้อ
โอ้น่ารักมากเลยขอให้ 4,000 5,000 อย่างนี้ทุกครั้งเลยนะครับ โอเค
ดึงหนูมาได้ดึงหนูมาได้ถ้าสมมติว่ามีแบบไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยคนดูไม่เยอะอะไรเงี้ยดึงหนูขึ้นช่องได้ค่ะแต่บอกหนูก่อนล่วงหน้าถ้าหนูว่างหรือหนูอยู่อะไรเงี้ยค่ะหนูแบบมาขึ้นแบบนี้ให้ได้คนจะได้ดูแบบ ดูเยอะ
แล้วเราก็มีประเด็นคุยกันให้คนได้ความรู้ได้ความสุขด้วยเนาะ
ได้ค่ะใช่ใช่ใช่
นี่พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
รับปากเลยถ้ามีสมปองจูเนียร์เมื่อไหร่หนูขอรับขวัญหลานเป็นคนแรกเลยหนูไปหาเลยขับรถไปเลยพร้อมเงิน100,000 บาท
โอ้ยคืนนี้ได้ไหมยังไม่แต่งงานเลย
<laughs>
โอเคเรามาดู
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
ฮะ
ไปอีกไกล
ใช่มันต้องไปดูรามานูนนิดนึงรับปากเขาไว้ว่าไปดูเขาบอกไม่เกี่ยวแล้วครับผมเล่นได้อยู่แล้วไม่ต้องเกี่ยวกับพี่
น้องเขารอ
อ๋อน้องจะรอไปส่งยังไงเดี๋ยวผมลงคลิปต่อเลยนะ
เห็นไหมเนี่ยยังไม่ทันออกจอโดนดุอีกแล้วเนี่ยโดนดุอีกแล้ว
ผมจะลงคลิปเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปกดตะกร้าด้วยนะครับเดี๋ยว5 ทุ่มน่าจะมีคูปองลดแต่ถ้าไม่ลดยังไง200 บาทได้6ชิ้นก็ซื้อนะครับทั้งสบู่ทั้งเซรั่มแล้วก็ทั้งครีมน้ำนมผมก็จะใช้ด้วยครับจะไม่มีแบบ ขายแต่ทุกท่านแต่ผมไม่ใช้ผมจะใช้เมื่อกี้ก็ใช้แล้วก็จะใช้ต่อเลยครับขอบคุณแพรรี่มากแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากที่จะดึงน้องทุกครั้งถ้าน้องว่าง
ได้ค่ะขอบพระคุณทุกคนที่ดูด้วยนะคะสวัสดีพี่ปองสวัสดีพี่ส้มค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
อันนี้พี่กดลงพี่กดออกแล้วจริงๆก็
บ๊ายบายนะคะหนูไปก่อนนะคะหนูออกจากช่องก่อน
ครับ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ